ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนสัตว์โคราช เต่าเพียบ เห็นเต่าไหมปันนู่นนู่น แป๊บนึงแป๊บนึง มันต้องตัดเสียงออก
อันนี้ yellow head
ครอบเต่า นี่ครับเราดูอะไรอยู่ ดูอะไรอยู่ครับลูก
น้องอาซันจะพา เพื่อนๆไปดูอะไร
ดูสวนสัตว์ดู สัตว์ ดูสัตว์มีชีวิต
ดูเต่าใช่ไหม เดี๋ยวนิดเดียวเอง แป๊บ ไป หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรต่อ
เต่า
เราไปชมกันว่าเราจะไปดูอะไรต่องูปันดูงูต่อแล้ว งูไปไหนวะ เหรออ๋อแอบอยู่
อ๋อนั่นนั่น โอ้โห
เห็น
อะไรอยู่ในบ้านนั่นนั่นนั่น
ไหน เดี๋ยวส่งเสียงดังลูกนี่อ่านป้ายเลยลูก ต้องปันอ่านป้ายด้วยค่ะ
อันนี้งูอะไร
งูอะไรลูก
งู
งูบาซิน
บาลาก้า
บาซิน
งูมาจิน โอ้โห งูเนี่ยค่ะ
ป่ะ
โอ้ งูนี่เหมือนกันน่ะ
ไหนไม่มีไม่เห็นเลยมีแต่มะพร้าวอ๋ออยู่นั่นเหรอ
โอ้โหดูดิ
งูเห่า
ถาม
แอบอยู่ ไป ต่อ ปันตัวเลือเลย ดำเมี่ยมเลยปันจงอางในของแท้ ดำเมี่ยม
ดำเมี่ยม
ของแท้นะ
เห็นแล้วสยอง
งูสิงอันนี้เพื่อนกินบ่อย
โอ้โห โอ้โหอันนี้งูน่ะ มาดูนี่มาดูนี่น่ะงูน่ะงู
อยู่ข้างนู้น
มันไหน
มาปันมา
ไปต่อเร็วลูก อาณาจักรสัตว์เลื้อยคลาน ปันปัน กิ้งก่า ปันตัวนึง เฮ้ย ปันจูบเหรอเฮ้ยปันมันจะจูบปันแล้วอะ
มันน่ารักโอ้
เหรอ
มันน่ารักเลย ตุ๊กแก ตุ๊กแก
จิ้งเหลน
โอ้ยงูหลา
งูอนาคอนด้าเขียว ทำไมตัวนิดเดียว
มันยังไม่ใหญ่
ไปมาลูก
เอาหน้ามัน มันจักสัตว์เลยก็ ไม่มี อยู่บนนู่นปันนู่น เห็นไหมครับ ฮะ ตัวเฮเหรอ
พ่อไปอยู่เลยนะ
พวกกัน ตะกรวด ใช่ลูกตัวตะกรวด นู่นอยู่นู่น ตะโคง ดูประเภทลูก
บับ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  บับ
ปันมันขี้นะปันไอ้ขี้นอนอยู่
จระเข้
หิวเด็กไหม <laughs> หิวเด็กปะ
ฟันให้ตัวมันน้อย
เลิกเลย ไกลเลย
โอ้ ตัวใหญ่ไม่เรื่องเล็กที่มาจากบกยังไงอ่ะ มาจากบก
หรอ โอ้ไอ้ขี้นอนหลับ
นั่นไงแม่ นั่นมาจระเข้เลย นี่จระเข้
ดูขี้ไปแล้วน้องปัน
ไปดูอ่ะ
น้องปันพาเพื่อนดูลิงหน่อย
ดูไปหมดแล้ว
ไปดูลิงเร็ว ไป อุ้ย น้องปันลงนะ ค่ะลูกนะ อุ้ยนอนสบายเลยเหรอลิงลงตังใช่ไหม ดูไกลแท้
เฮ้ย ทำไมร้อนแบบนี้นะ ดูฟัน
ลิงตกใจ
ตัวนั้นมัน
ไหนทำหน้าแบบลิง
แม่ตัวนี้ยิ้มมาก
ไหนทำหน้าแบบลิง
ในลิงทำหน้ามีความสุข
แม่ตัวนี้
ถอดแมสออกสิถอดแมสแล้วทำหน้าแบบลิงถอดแมส ไหนลิงทำหน้าไง โอ้ลิงก็ทำอย่างนั้นเหรอไหนทำตามแบบในรูปอะ ไหนรูปแรกทำหน้าไงคะ ถอดแมสก่อน ไหนรูปแรกทำหน้าไง อันไหนหนูทำตาม
เอาหน้าตื่นเต้นเนี่ยทำหน้าลิงตื่นเต้น เฮ้ย
ให้กันดูเป็นวันอีก
เกมรอเล่นน้ำ
ลิงเราตังเหรอ
อยู่ไกลมากนะครับ
แชมเปญซี
เห็นไหม
มันออกมาแล้วนะเห็นไหม อ๋อลิงพวกนี้นี่หว่าที่จับเด็กน้อยไปแต่มันเอาไปเลี้ยงดูนะ
เห็นไหมลูก
เราอันนี้กัน
เฮ้ยเสียงอะไรเนาะ อ๋อเสียงอะไร
ว่ามันอยู่ไปแล้ว
ไปกันต่อลุงกิ่งต่อเร็วลุงกิ่งรอแล้วไป ไปยีราฟมา
อาหารว่า ไม่มีอาหารให้มายีราฟเลย
ปีนโคตรยาว ยีราฟไหมลูก
ไม่ใช่อาหารของเจยีราฟ มันน่าตัวไอเดียว เฮ้ยตัวเดียวเห็นไหม เห็นไหมตัวน่ะเป็นเพื่อนกันก็อยู่ตัวเดียวเห็นไหม เห็นตัวไหมตัวนั้นน่ะ โอ้ยหาใครมันดิ
นกอันนี้ร้องนกยุงร้อง ไปขึ้นรถปัน
จังจะ น่ารัก
ด้วยกัน
หมดเลย
ไป เดี๋ยวน้องปันก็มาอยู่ที่
ปันดูหน้ามันสิ
ข้าง
หน้าเหมือนปันเลย หน้าเหมือนปันไหม
มันน่า
เหมือนเลยเหรอ
น่ารักอ่ะ จากลิง
น่ารักไหม
มารับไหมครับลูก
เอาแมสออกก็ได้ลูกน้อง
เมื่อกี้มันนี่ มิสลี
ช่วงนี้
ไหนร้องไงชะนีร้องไง
<laughs> กิ่งเหนื่อยแล้ว เฮ้ย
เขาทำตามนี้แหละ
บอกไงหนาหนา
ทำไง
วาย ไปเราไปต่อกันเถอะ ไป
เสียงอะไรอ่ะใครตดอ่ะ
เดี๋ยวน้องปันจะไปดูอะไรต่อเนี่ย
ใครตดอ่ะ
น้องปันจะดูอะไรต่อ
ไม่ให้ใครตด ไม้ไหม นี่ไง
โอ้ยชะนีปัน
ไหนชะนีร้องไงปัน
วิวอยู่เรียกสาว
ไปแม่ฟัง
ไปดูไหม
ไป
ข้ามไปได้เลยนะเดินไปนะ
ไปดูชะนีกัน ไป
นี่ มันจะมีที่เห็นในจะเลยแล้วครับ
เดินดีน้องปันเดี๋ยวล้ม โอ้ยบานชะนีโหน ดูมันโหนใหญ่เลย โหนโชว์แล้วน้องปัน
นี่
ตัวอะไร
นี่
ฉัน
โอ้ย มันบางค่ะจุดหลุด
โหนโชว์ด้วย
นี่ไหนบ้านคดีนี่ดูนี่
ใช่ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวน้องปันกับล่วงแล้วครับ น้องปันก็เล่นน้ำแล้วครับเต้นแล้วครับโชว์ครับโชว์สลิงครับ โชว์สลิง โชว์ชะนี <laughs> ไกลแท้
ปานปันดูมันโหนโชว์ปานปันดูมันโหนโชว์ลูก
มาดูสิโหนแล้ว
เขาแม่คน
เออเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านไปนั่งดูป้ามันนั่งอยู่
ดูข้างหลังตรงนู้นดิ
โอ้โหเล่นกันมาเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จับตก ข้างหลังโหน
โหนเล่นมันเลย
จริงเลยมันในบ้านภายในสุดอันนี้นี่เขาเข้าบ้านไปแล้วเอ้า
ฮะ เพราะว่าแล้ว เขาไปนั่งดูในบ้าน
เฮ้ยไปออกมาแล้ว
เขาเหนื่อยละ
ค่ะ
ถ่ายมันเหนื่อย เดี๋ยวเขาเข้าไปได้ไปนอนไปกันเลย วู้ ไอ้ ถ้าตรงนี้มันสวยกว่านะตรงนี้ไม่มีหางอ่ะ
นก ปันนกยืนขาเดียวด้วย ทำไมมันยืนขาเดียวอะ
เฮ้ย
ปันดูนกยืนขาเดียว
อ่ะมันดีขาเดียว
โอ้ยสวยอ่ะ
มันจะขาเดียว
สวยไหมลูก
มันจะขาด้วยอ่ะแม่มันจะขา
ขาด้วย
<laughs> นกอะไร
นี่
เขาเรียกว่านกอะไร
นักฟลามิงโก้
เดือนนี้ดิอ่ะดู
น้อง
ป๋าหน่อย
นอนสบายเลย
เก็บไว้ถ่ายตอนนั้น
ปัน ปาโก้มานี่แล้ว
ไปถ่ายสวนน้ำด้วย
นอนสบายเลยอะ
ตัวอะไรอืม
อุปาโก้เนี่ย ปาก้าไม่ใช่ปาโก้
ตัวนึง ไป
ใครๆก็ลอกเพียบเลยที่มีในหนังอะ
ไปมานี่มา
ตัวอะไรนะ หลับกันเลี่ยม
ถูกไหมคะ
ได้เลย
คุยกันรู้เรื่อง
ตัวอะไรลูก
มาดูดู
ด้วย
คุยภาษามันแล้วเนี่ย
ไหนคุยภาษาสัตว์เป็นยังไงไหนคุยสิ คุยยังไง
เห็นไหมคะนี่ค่ะนอนนะนั่นนะนอนในอ่างเห็นไหมนะ นู่น นู่น นู่นนอนนู่นไหมนี่มองไปแล้วนะ นี่แอบมองไปอยู่นี่
หนูตระกูลหนูใช่ไหมเนี่ย
นั่น นะเดินนั่นนะ
อุ้ยตัวนู้นอยู่นั่น
เห็นไหม ใช่นอนสบายเลยอะ
ตัวนี้อยู่นั่น
ดูเดิน นี่มันสัตว์เมืองนอกเปล่ามั้ง
ใช่
อ้าวตัวนี้อยู่ข้างในไปเลย
ใช่ค่ะนอนแล้วเย็นเจี๊ยบ
ยืนเดียวเด็กน่ะ
ปะ
ไปลูกไป
พอสซัม ฮัลโหล
ใส่
ตัวอะไรกันเนี่ย
ค่อยเหลือ
ฟอเรส
ควร
กินเนื้อด้วยนะ สัตว์กินเนื้อ
ไหนตัวมัน
ไปต่อ ค่ะ เทียบเลย
ตัวนี้ก็เต็มเหมือนกันนะหนูชอบตัวนี้
ค่ะ
มาสกปรกละ
น้ำตาล
ตัวเก่าไว้
กับแรบบิท
ตาของ
หมี
ฮะ
เสียไปสิงโตหรือเปล่า
ภาษาอังกฤษอะไรเสือ
เสือไปไหนนะลูกเสือเดินไปไหนนะ
ฮะ
มันไม่อยู่ไกลอยู่ดีอะ
ปาน เสือภาษาอังกฤษอะไร
เสือเดินเพียบ
ฮะ อ้าวไม่ตอบแม่เลย
เออเป็นแนวนะ บอกปันตรงนี้ปันมานี่ตรงนี้ นี่ เบลอเลยนี่ หางสั้นด้วย ปูโปเตมัด
อย่างเงี้ย มาระวังตกนะลูก
ลงน้ำแล้ว ฮิปโปอาบน้ำแล้ว ลงน้ำไปแล้ว
เฮ้ยจระเข้เล่นน้ำแล้ว
ดู
ฮิปโปไม่ใช่ขี้ <laughs> ฮิปโป
น้ำมันดิ อุ้ยอย่าไปอย่างนั้นไม่เอาเดี๋ยวตกโอ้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 ดูตัวนะ
อย่าไปอย่างนั้นเดี๋ยวตกลูก โอ้โหเลยน้ำแล้วดำน้ำแล้วปัน
ดำน้ำ
เล่นลูกบอลด้วยเล่นอะไรเนาะ
เป็น
งับ
ดูเสียงกัด
โอ้หายวิชาหายตัว
หายตัวได้เล่นนินจา
จ้า
ตัวนั้นไปไหน
บอกแบ่งกูบ้างสิ